สิบเอ็ด มกรา เชิญมาพี่น้องข่วงเปา มาใช้สิทธิ์ของเราอบตบ้านเฮาจะได้พัฒนา วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราแปดนาฬิกาพร้อมกันหรือยัง เลือกนายกสมาชิกอบต เข้ามาพัฒนาข่วงเปา ตรวจเช็คสิทธิ์ของเรามาเลือกตั้งอีกคราวอย่านอนหลับทับสิทธิ์
องค์การบริหารส่วนตำบลข่วงเปาขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องตำบลข่วงเปาที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ในวันเลือกตั้งออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาตำบลข่วงเปาและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลข่วงเปาในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่อ เข้าคูหากาบัตรสองใบเลือกคนดีมีวิสัยทัศน์เพื่อพัฒนาตำบลข่วงเปาให้น่าอยู่ ขั้นตอนง่ายๆ
ครับก็สวัสดีครับ
สิบเอ็ด มกรา
พี่น้องประชาชนตำบลข่วงเปาทุกท่านนะครับ
เชิญมาพี่น้องข่วงเปา
พบกับผมอีกแล้วนะครับนายวิทยาศรีจำแจ้ง
มาใช้สิทธิ์ของเราอบตบ้านเฮาจะได้พัฒนา
ดีเจประชาธิปไตยตำบลข่วงเปาครับรับหน้าที่ ประชาสัมพันธ์รณรงค์การเลือกตั้ง
วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดมกราแปดนาฬิกาพร้อมกันหรือยัง
สมาชิกสภาและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลข่วงเปา ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
เลือกนายกสมาชิกอบต
ที่จะถึงนี้นะครับ
เข้ามาพัฒนาข่วงเปา
ก็ตามที่เรารู้กันนะครับตอนนี้ก็การ
ตรวจเช็คสิทธิ์ของเรามาเลือกตั้งอีกคราวอย่านอนหลับทับสิทธิ์
รณรงค์การเลือกตั้งการหาเสียงนะครับก็เริ่มลงพื้นที่เยอะขึ้นนะครับ เริ่ม มีความดุเดือดเยอะขึ้นนะครับ ใครแต่ตำบลข่วงเปานี่ของเราผู้สมัคร ไม่มีใบเยอะนะครับผม การเลือกตั้งก็อาจจะเลือกง่ายหน่อยนะครับว่าจะเอา เบอร์ใดดีนะครับผม ก็ทีนี้ว่า ครั้งก่อนเราอู้เคยถึงขั้นตอน การเลือกตั้ง ไปพ่องแล้วนะครับก่อนนี้เรามาอู้ถึงกฎหมายเนาะที่เราอู้ไปครั้งก่อนว่าเรา บ่มีเราบ่ไปเลือกตั้งเนี่ยจะขาดสิทธิ์อะไรอย่างพ่องได้อู้ไปในคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับว่าการที่เราบ่ไปเลือกตั้งเนี่ย เราจะขาดสิทธิ์ทางการเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งสสการเลือกตั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ถ้าเราบ่ไปเลือกตั้ง ครั้งนี้นะครับก็จะทำให้เราขาดสิทธิ์หมู่นี้ไปแบบว่าการดำรงตำแหน่งทางการเมืองต่างๆก็จะถูกจำกัดสิทธิ์ทั้งหมดนะครับไม่ไปใช้สิทธิ์ยังบ่ปอยังมาแจ้งกัน บ่แจ้งกันบ่ไปสิทธิ์แถมว่านี่ยังบ่ไปเลือกนะครับถ้าบ่แจ้งก็จะถูกกำจัด จำกัดสิทธิ์ในข้อนี้ไปครับ ต่อไปเราอย่ามาอู้ถึง กฎหมายอย่างอื่นๆเนาะในช่วงระหว่างการเลือกตั้งเนี่ยมันจึงมีสปะสเปดนะครับ บ่ว่าจะเป็นปัญหาระหว่างการเลือกตั้งปัญหา ก่อนการเลือกตั้งนะครับปัญหาหลังการเลือกตั้งก็มีนะครับ อย่างตัวอย่างเช่นว่า บางทีก็มีคนที่ไหนที่เบาบ่ฮู้เนาะใกล้ใกล้จะช่วงเลือกตั้งเข้ามาเนี่ยก็จะมีการ อ่าพูดฮ้องว่าอย่าง แอบแอบอ้างเนาะแอบสวมสวมเนาะสวมสิทธิ์เข้ามาอยู่ในพื้นที่นะอีก็มีนะครับ เพราะว่าบุคคลที่ว่าย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านบ้านนะเพื่อผลประโยชน์ในทางการเลือกตั้งโดยมิชอบนะอันนี้จะเป็นผิดกฎหมายมาตรา สี่สิบแปดเนาะอันนี้ก็จะมีโทษนะครับ คนที่ว่าพ้นสันนิษฐานเนี่ยการย้ายบุคคลเข้ามาในบ้านโดยประโยชน์ในการเลือกตั้งเนี่ยเพราะว่าการบุคคลย้ายตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปซึ่ง ไม่มีชื่อสกุลเนี่ยในกฎหมายเพื่อเขียนนะครับ การย้ายบุคคลตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปซึ่งไม่มีชื่อสกุลเดียวกับเจ้าของบ้านนะครับผมเข้ามาอยู่ในทะเบียนบ้านทะเบียนบ้านเนาะ เพื่อให้บุคคลดังกล่าวมีสิทธิ์เลือกตั้ง จะมี ที่จะมีขึ้นภายในสองปีนะครับก็คือย้ายมาภายในสองปีเนี่ยจะมีการรู้ว่าจะมีการเลือกตั้งแล้วเนาะเอาไข่หมูเข้ามาอยู่ในทะเบียนบ้านนะ ก็มูนี้ก็จะมีโทษนะครับผม มีโทษเพราะว่า จำคุกไม่เกินสองปี ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทนะครับอันนี้กฎหมายเพิ่นเขียนไว้เนาะหรือว่าบุคคลที่ย้าย เข้ามาในทะเบียนบ้านโดยบุคคลนั้นมิได้ อยู่อาศัยจริงเนาะอันนี้ก็คือเอาชื่อมาบดายเถอะเนาะก็คือตัวแต่อยู่ที่ไหนบ่ฮู้แต่เอาชื่อมาสวมนะสวมสวมไว้ก่อนเนี่ยนะฮู้ว่าจะมีการเลือกตั้งขอมาสวมไว้ก่อนแต่ตัวแต่แต่บอยู่นะครับอันนี้ก็จะมีโทษเหมือนกันเนาะตามมาตรา สี่สิบแปด ที่เพิ่นว่ากันเนี่ยมาตราหนึ่งสองห้ามาตรา สี่สิบแปด นะครับมันก็อยู่ใกล้ๆ ใกล้ๆกันนะครับความผิดนี่จะใกล้ๆกันนะครับผมก็อันนี้ก็ก็คือระวังตัวนะครับสำหรับประชาชนที่ว่า จะเอาใครมาสวมสิทธิ์ในการเลือกตั้งอันนี้ก็ต้องระวังเนาะ แถมอย่างหนึ่งก็คือ ช่วงระหว่างการเลือกตั้งเนี่ย ก็ถ้าตัวเก่านี่บางคนนี่รู้ตัวอยู่แล้วว่าบ่มีสิทธิ์เลือกตั้งแต่พยายามจะออกเสียงคะแนนเลือกตั้งเนาะ หรือว่าจะเข้าไปแบบ แฝงตัวเข้าไปในการเลือกตั้งนะครับผมผู้ในนี้ในกฎหมายเขียนว่าผู้ที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งจะต้องเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติครบถ้วน และไม่มีลักษณะต้องห้ามผู้ใดเป็นผู้ที่มีลักษณะต้องห้ามถือเป็นผู้ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งจะมีความผิดนะครับอันนี้คือคนที่ไม่มีสิทธิ์ไปเลือกตั้งแต่ดันทุลังจะเข้าไปเลือกตั้งนะครับผม อ่าก็จะมีสิทธิ์นะครับ อ่าอันนี้ก็โทษหนึ่งถึงสิบปีก็อันนี้โทษโทษเยอะหน่อยนะครับปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาทก็คือทั้งจำทั้งปรับเลยนะครับผม อันนี้ก็เราจะมาแลกเปลี่ยนกันเนาะเพื่อเป็นพี่น้องประชาชนได้ทราบข่าวสาร กฎหมายการเลือกตั้งอะไรอย่างต่างๆเนาะเพราะว่าบางทีประชาชนทั่วไปเนี่ยเปิ้นบ่ฮู้เนาะบางคน มีขี้ลงขี้เหล้าอย่างเขาเป็นพี่น้องก็เวลามีอย่างผิดปกติเข้ามาหรือว่ามีพี่น้องเฮาหรือว่าใครบ่ฮู้ว่าผิดปกติเข้ามาในหน่วยเลือกตั้งอย่างนี้เราก็ต้องมีความระมัดระวังในการเตรียมความพร้อมในการรับมืออย่างอี้ตัวเนาะต้องมีการห้ามปรามเนาะบ่ให้ทำผิดกฎหมายนะครับผม แหมอันหนึ่งก็คือใช้บัตรอื่นที่บ่ใช่บัตรเลือกตั้งลงคะแนนเลือกตั้งเนาะ ก็คืออ่าบางคนเนี่ยเข้าไปปุ๊บเอากระดาษอะไรอย่างผมเนาะได้ได้ใบเลือกตั้งมาละกระดาษมาเรียบร้อยละแล้วก็ไปเอากระดาษอย่างผมไป กาเลือกตั้งอันนี้ก็มีความผิดเหมือนกันนะครับก็คือมันเป็นการใช้บัตรอื่นที่ไม่ใช่บัตรเลือกตั้งมาลงคะแนนเสียงเลือกตั้งอันนี้ก็ผิดมาตราอันนี้ มาตราที่หนึ่งสองหกนะครับวรรคหนึ่งระวังโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งถึงสิบปีครับอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นโทษหนึ่งถึงสิบปีเท่านั้นนะครับไอ้พวกเกี่ยวกับระหว่างการเลือกตั้งเนี่ยมีการกระทำผิดอย่างทั้งหลายเนี่ยในในคูหานะผมว่าในคูหาที่เขาเลือกตั้งเนี่ย อยู่ๆโผล่เข้าไปกามี เข้าไปเสร็จไปกา เอากระดาษอะไรอย่างพวกเข้าไปที่นอกเหนือจากกระดาษเลือกตั้งเนาะเอาเอาเพิ่นว่าอย่างไง ไปฉีกเนาะไปฉีกบัตรเลือกตั้งเนี่ยเนาะเข้าไปโอ้บ่ชอบ นี่เอาบ่ชอบเว้ยบ่เอาบ่ชอบบ่ชอบเลือกตั้งนะสมมุตินะครับเตียวเข้าไปไปฉีกบัตรเลือกตั้งเพื่อนเนี่ยเอาอันนี้ก็โทษหนักเหมือนกันนะครับผม นำบัตรเลือกตั้งออกสถานที่เลือกตั้งเนาะแทนที่จะกาปุ๊บนะบ่เอาเตียวเอาบัตรเลือกตั้งเตียวออกไปนะซื่อนะครับอันนี้ก็ผิดเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ มาตราหนึ่งสามสี่เนาะระวังโทษจำคุกบ่เกินห้าปีปรับบ่เกินหนึ่งแสนหรือทั้งจำทั้งปรับเหมือนกันนะครับผมก็ เอาบอกข่าวให้พี่น้องประชาชนได้รับฟังกันตัวเนาะว่า โทษมันมีเยอะแยะไปหมดนะครับ การในระหว่างการเลือกตั้งจะมีคนกลั่นแกล้งกันหรือว่าจะมีคนไอ้ไอ้อย่างการเนี่ยสปะสเปด คนมาถึงเรื่อง สติบดีก็มีนะครับผมอันนี้เขาก็ว่าเนาะแต่ถ้าคนสติดีแล้วก็ไปเงี้ยเนี่ยโอ้ซ้ำโทษซ้ำหนักก็ไปเห็นเนาะ อืมจงใจทำเครื่องหมายโดยวิธีการที่หนึ่งแล้วบางคนเข้าไป โอ้ชอบเบอร์นี้เนาะกาเสร็จปุ๊บ จูบนะจูบเป็นประทับตาไว้ตรงกากบาททางตัวกากานี่บัตรถูกต้องหมดแล้วนะอ่าก็กองจะออกจากคูหาเอาจูบเพียกาไว้หู ทำเครื่องหมายจูบไว้นะอันนี้ว่าโอ้ชอบเบอร์นี้เลยเนาะบางคนจูบเลยจูบบัตรเลือกตั้งแล้วก็เอาก็ไปจอบนะโอ้เปิดอันนี้ถ้าไปพบไปขายพบเพจนี่อาจจะมีโทษมีความผิดเหมือนกันนะครับผม มีความผิดเหมือนกันก็ต้องอ่าจะไปเฮี้ยจะไปทำเครื่องหมายอย่างสักอย่างนะครับมีหน้าที่เข้าไป รับบัตรเสร็จนะครับมีหน้าที่ผู้ใช้สิทธิ์เราไปรับบัตรเลือกตั้งไปเช็ครายชื่อตัวเก่าเนาะหน้าคูหาดูลำดับที่จะได้ปุ๊บไปแจ้งเจ้าหน้าที่ยื่นบัตรประชาชนเนาะนี่ก็ไปทำตามขั้นตอนรับบัตรเลือกตั้งรับบัตรนายกรับบัตรสมาชิกมาปุ๊บเข้าคูหากาเลขที่ชอบที่ใช่แล้วก็ย้อนเข้าคูหาหน้าที่เขามีแต่เอ๊ะครับ มีนิดเดียวเองนะครับเสียสละเวลามาหน่อยเดียว นอกอื่นจากนั้นจะไปเงี้ยนะครับเพราะมันเป็นอะไรอย่างที่แบบโอ้อันตรายติดคุกติดตารางแบบบ่ใจเหตุนะครับผมว่าโอ้เสียเวลาเวลาทำมาหากินนะครับ เตียวเข้าไปปุ๊บถ่ายเซลฟี่นะบางคนบัดเดี๋ยวมียุคไทย ยิกยุคทันสมัยนะมีพกไปไหนก็พกโทรศัพท์โทรศัพท์ กาขึ้นแล้วเด้อนะ กำโทรศัพท์เซลฟี่กาขึ้นแล้วเด้อ อ่าหรือว่าโพสใน Facebook ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็โพส เออวันนี้มาเลือกตั้งนี่นะ ถ่ายนายคูหาอันนี้นายคูหานี่เขาจะทำอะไรอย่างมาได้สักอย่างเลยนะครับนอกจากจะเดินเข้าไปอ่ารับบัตรเลือกตั้งแล้วก็เข้าไปคูหาแล้วก็กาแล้วก็จอมแล้วก็ออกมา ห้ามกระทำการอะไรอย่างที่แบบมันผิดปกตินะทำตัวแบบ มีพิรุธเนี่ยนะบางคนทำตัวมีพิรุธนะเข้าไป <laughs> อันนี้ก็ต้อง ก็ต้องระมัดระวังตัวนะครับบางคน บางคนนี่ ชอบเล่นนะเนาะ บนห้องว่าบางคนขี้เล่นนะบางคนขี้เล่นจะมาเล่นในสถานการณ์นี้ไม่ได้นะครับเพราะว่า อ่ามันเป็น บนห้องว่าส่วนใหญ่จะเป็นโทษจำคุกทั้งปั๊มเออทั้งจำทั้งปรับอย่างทั้งหลายมันเนี่ยมันหนักเนาะและชาวบ้านเราไปที่ อ่ามีเงินทองอย่างมากมายเนาะทงโทษโทษจำคุกอย่างโมนี้ไปเนี่ยโอ้เสียเวลาเวลาครับพี่น้อง ก็ขอให้ อ่าระมัดระวังกันตัวนะครับ ห้ามไปทำเครื่องหมายอย่างต่างๆเนาะ อ่า นำบัตรเลือกตั้งโอ้แต่ละอันนี่ เนี่ย แหมบางคนนี่เข้าไปในคูหาเซฟกาเซตอ่าคนท้องว่าอย่างก็แอบไปทำบัตรมาเนาะรู้ว่าบัตรเลือกตั้งเป็นจะได้จะได้ ไปทำบัตรปลอมเข้ามาในเตียว อ่าเหมือนเหมือนคนท้องว่าคน ขายซิขายเสียงอะไรอย่างเนี้ยมันมีเทคนิคอย่างหลายๆอย่างเนาะกกตกปนกับเปิ้นเคยยับได้มานะฮะหลายๆอย่างอาอาจจะมีการเอาย่อนเอาบัตร ที่กาแล้วใส่กระเป๋าเตียวไว้เนาะแล้วก็กาสองอย่างอ่าเอาย่อนสองอันเลยนะก็คือเอาบัตร บัตรที่กาหันย่อนไปหนึ่งบัตรแล้วแล้วมีบัตรติดถุงเตียวมาแหมอันหนึ่งเอาไปย่อนแนบกันไปสองบัตรลงยงในคูหานะครับมันจะทำให้คะแนนผู้ผู้ที่มาใช้สิทธิ์กับคะแนน ที่ได้เนี่ยมันจะมาเต้ากันนะอันนี้ก็ทำให้จะมีการร้องลงร้องเรียนโอ้ยืดยาวเข้าไปแหมนะครับแต่ถ้าเปิ้นยับได้ไหมเนี่ยโอ้อันนี้อาจจะมีโทษนะครับจำคุกเกินหนึ่งปีปรับเกิน สองหมื่น บาทอันนี้ทั้งหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ อ่า มันก็คือ มีโทษหลายๆอย่างนะครับอันนี้ผมอาจจะอู้ยังบ่หมดนะครับเพราะว่าความจริงโทษอ่าการ ในการเลือกตั้งเนี่ยโอ้มีมันมันมีนักนะครับตามกฎหมายแล้วเนี่ย การขัดขวางหน่วงเหนี่ยวไม่ให้ไปใช้สิทธิ์นะตามมาตราเก้าสิบเนี่ย ใครที่แบบ เปิ้นกำลังจะไปเลือกตั้งเนี่ยเนาะ เอาเปิ้นกำลังขับรถเครื่องไปรถตั้งกระโดดเอาตีนกระโดดถีบรถเครื่องเปิ้นสมมุตินะนี่ผมสมมุติมาได้นะ เออเอารถถีบเปิ้นกำลังจะไปเลือกตั้งไปไหนไปเลือกตั้งไป ตีหัวเปิ้นระหว่างที่เปิ้นจะไปเลือกตั้งนะโอ้โดยไม่ชอบทางกฎหมายอันนี้ก็คือการเป็นขัดขัดขวางหรือหน่วงเหนี่ยวบ่ให้เปิ้นไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งหรือว่า เจ้านายเนาะอาจจะเป็นเจ้านาย เจ้านายหรือว่าผู้ประกอบการเนี่ยลูกลูกลูกน้องจะไปเลือกตั้งบ่ให้ไปเลือกตั้งไงนะบ่ให้ไปไปหยังเลือกแล้วได้หยังขึ้นมาเขาช่วยหยังคิงไงนะ เออบ่ให้ไปเลือกตั้งเขาจะไปเลือกตั้งเออลูกน้องจะไปเลือกตั้งบ่ให้เลือกตั้งบ่ให้ไปเลือกตั้ง อันนี้ก็มีโทษเหมือนกันนะครับ อ่ามีโทษหลายๆหลายๆอย่างเนาะเอ่อที่ว่าเป็นการกักขังหน่วงเหนี่ยวที่บ่ให้ไปเลือกตั้งนะครับผม นี่ก็ ผู้หัวหน้าหรือว่าไอ้ก็ไอ้ผู้ประกอบการที่บ่ให้ลูกน้องไปเนี่ยก็ ก็จะมี โทษตามมาตรา ความจริงแล้วมันมีหลายมาตรานะครับที่มันเข้าแบบว่าจะเป็นมาตราหนึ่งหนึ่งเจ็ดผู้บังคับบัญชาหรือนายจ้างขัดขวางหน่วงเหนี่ยวบ่ให้ไปเลือกตั้งเนี่ยกรณีจะโทษจำคุกสองปีนะครับโอ้สองปีก่อนอันนี้กันเยอะอันนี้นายจ้างจะติดคอกเลยถ้าบ่ให้เขาไปเลือกตั้งเนี่ยนะเป็นลูกน้องแล้วเป็นบ่ให้ไปเลือกตั้งอันนี้ก็มีโทษเหมือนกันนะครับผม หรือบางคนก็จูงใจเนาะ กระทำการใดเพื่อไม่ให้ออกเสียงคะแนนเนาะไปทำแจกเงินหรือว่าไปให้ทรัพย์สินอะไรอย่างต่างๆหมดเนี่ยครับ อ่าอันนี้ก็เป็นกฎหมายเลือกตั้งแล้วจูงใจบ่ให้ไปออกเสียงคะแนนหรือกระทำการใดๆไม่ให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปออกเสียงคะแนนเนาะโอ้จ้างว่ะ มาชอบบ่มาชอบนี่มาชอบเหงาเนาะวันนี้ถึงแม้ว่ามันจะมีคนมาสมัครแค่คนเดียวได้มาชอบไป ไปแจกสตางค์เนาะไปไปขู่บังคับขู่เข็นหรือว่าไปเพื่อเขาไปสร้างแรงจูงใจให้ว่าเออไปต้องไปเลือกตั้งเด้อเนาะเออบ่ฮื้อการเลือกตั้งคือผ่าน สิบเปอร์เซ็นต์ นี่นะเพิ่นฮอตตี้เพิ่นว่ากันนะนะ เออถึงแม้ว่าจะมีคนสมัครคนเดียวแต่คนไปเลือกตั้งบ่ถึงกี่เปอร์เซ็นต์ที่เพิ่นบอก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ครับก็จะทำให้การเลือกตั้งนั้นเป็นโมฆะอย่างนะครับ อันนี้ทำให้เกิดความเสียหายต่อการของภาครัฐเหมือนกันเนาะ อ่าอันนี้ก็ อันนี้ก็บ่ดีนะครับผมก็ เปิ้นมีสิทธิ์เนาะก็ให้เปิ้นไปใช้สิทธิ์ของเปิ้นนะครับผมจะไป ชักจูงให้เปิ้นบ่ให้ไปใช้สิทธิ์นะครับบ่ได้นะครับผมหรือว่า ผู้เลือกตั้งเนาะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งรับหรือยินยอมรับเงินเนาะเอาอันนี้ เขาของฮู้กันอยู่เนาะโอ้เวลาใกล้เสียงเลือกตั้งสมัยที่ผ่านๆมาแต่ก่อนนี่โอ้กัน ออกข่าวทีวีกับจังหวันเนาะบัดเดียวเท่าไม่มี เราไม่มีเท่าอย่างบัดเดียวเนี่ยนะโอ้เขาก็ต้องอ่าเป็นประชาชนเขาก็ต้องใช้วิจารณญาณเนาะคนว่าใช้วิจารณญาณในการเรียกรับเงินอย่างวันนี้เป็นสิ่งที่บดีนะครับถ้ามันไปเกิดเปิ้นพบเห็นอะไรอย่างมาเนี่ย อาจจะมีโทษนะทั้งผู้ให้ผู้รับนี่นะบัดเดียวนะครับ อาจจะมีโทษเหมือนกันนะครับผมก็ต้องระวังตัวเองนะครับผมการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งที่บดีอยู่แล้วเนาะก็อยากให้พี่น้องประชาชน เลือกคนดีนะครับเข้ามาบริหาร บ้านเฮาเนาะก็การซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยมันตึงบ่เสียงบดีจัดเมินละมันตึงบดีบัดจัดเมินละแต่ มันก็ยังมีมาเรื่อยๆเนาะเฮาก็ บ่เข้าใจนะครับว่า มันเป็นจะได้เนาะ ก็ จะได้ก็ฝากนะครับผมฝากประชาสัมพันธ์ในการเลือกตั้ง สมาชิกสภาและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลข่วงเปานะครับในวันอาทิตย์ที่ สิบ เอ็ดนะครับผมมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับผมตอนนี้พี่น้องอาจจะสับสนเนาะโอ้ยเลือกตั้งนักแตะนักว่า สสสจ โอ้สปะสเปดในตำบลข่วงเปานี่ตอนนี้ ทั้ง ทั้งทั้งประเทศนะตอนนี้เนาะมี เอาหมดวาระเลือกตั้งนายกอบต ไปบัตตันอย่างโอ้ ไอ้ เปิ้นสมายุบสภาแห่งนั้นจะมีการเลือกตั้งสสเลือกตั้งรัฐมนตรีอย่างใหม่แห่งต้องมีการเลือกตั้งใหม่ เอ่อสจแห่งเรามีมาแทรกอย่างสปะสเปดเนาะตอนนี้ ก็ฟังข่าวสารเอ่อฟังข้อมูลข่าวสาร ผ่านช่องทางที่เป็นทางการเนาะไม่ว่าจะเป็น สถานีวิทยุ ข่าวทีวีโทรทัศน์นะครับผม ข่าวทีวีโทรทัศน์ข่าวอย่างช่องทางที่เป็นทางการเนาะก็จะมีข่าวสารออกมาอย่างที่มันเป็นทางการหรือว่าเข้าไปดูในเว็บไซต์กกตนะครับผม ก็เคยมีการประชาสัมพันธ์อยู่เรื่อยๆนะครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชน ได้มีความว่าสับสนเนาะโอ้ไอ้นี้เลือกอันนี้เลือกไม่ได้อันนี้เลือกไม่ได้เลือกไม่ได้เนาะเพราะมันมีตารางมาแล้วของเลือกตั้งท้องถิ่นเฮานี่เลือกตั้งอบตนี่ก็คือวันที่สิบเอ็ดวันอาทิตย์นะครับตรงวันอาทิตย์ เสร็จวันเด็กมาเสร็จวันเด็กวันที่สิบปุ๊บวันที่สิบเอ็ดก็เตรียมตัวเลือกตั้งเลยนะครับของ สิบเอ็ด มกราเนาะต่อไป หลังวันที่สิบเอ็ดมกราไปปุ๊บก็จะมีการเลือกตั้งของสสแหมนะครับวันที่แปดกุมภาพันธ์แหมกำหนึ่งแหมเดือนหนึ่งนะครับจะมีการเลือกตั้งแหม ทีนี้ก็การหาเสียงก็อาจจะมา ช่วงใกล้ๆ ใกล้ๆ ปลายเดือนมกราคมเนาะอาจจะมีการหาเสียงของสสแหมกำหนึ่ง เพื่ออาจจะมาหาเสียงแต่ช่วงนี้ก็เป็นการหาเสียงของอบตกับ นายกอบตที่ว่าเพิ่นลงสมัครนะครับเพื่อจะมีการไปหาเสียงในช่วงนี้เนาะ แต่ข่าวในทีวีเนี่ยโอ้รู้สึกว่าการเลือกตั้งสสนี่จะ มามาแรงขนาดนะครับมีการดีบงดีเบตผ่านสื่อทีวีเนาะแต่จะได้ก็ดีครับการเลือกตั้งอบตของเราก็คือวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับผมก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนตำบลข่วงเปาเฮา ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งกันฮือเยอะๆนะครับเพราะว่าเฮา การเลือกตั้งนี้สี่ปีจะมีเตื้อหนึ่งนะครับผม ก็จะได้เลือกคนดีมีศักยภาพเข้ามาทำงานในตำบลของเฮานะครับ มีมีเห็นเรื่องกับเกี่ยวกับกฎหมายการเลือกตั้งแห่งอันหนึ่งก็คือสำคัญอันนี้สำคัญมากเกี่ยวกับป้อค้าแม่ขายบ้านเฮาเนาะ ก็คือการจำหน่ายสุราและการจัดงานเลี้ยงทุกชนิดเนี่ยนะครับ ก็คือตั้งแต่เพิ่นกำหนดไว้เลยครับ ก่อนวันเลือกตั้งเนี่ยเพิ่นว่าก่อนวันเลือกตั้งระหว่างเวลา สิบแปดนาฬิกาก็คือตำบลข่วงเปาจะเลือกตั้งวันที่สิบเอ็ดนะวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดมกราคม เกิดสิบแปดนาฬิกาก็คือสิบแปดนาฬิกาของวันเสาร์นะครับผมวันเสาร์เวลาสิบแปดนาฬิกาหรือว่าหกโมงแม่แรงเนี่ยร้านค้าร้านขายนะเพิ่นงดจำหน่ายงดงานเลี้ยงนะครับงดจำหน่ายแจกแจกสุรานะครับผมก็คือตั้งแต่หกโมงแม่แรงวันเสาร์นะครับจนถึงเนี่ยเพิ่นว่า ไปจนถึง วันเลือกตั้งนะครับวันเลือกตั้งก็คือวันอาทิตย์นะครับ วันเลือกตั้งวันอาทิตย์จนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันอาทิตย์ก็คือเลือกตั้งเสร็จนะเลือกตั้งเสร็จประมาณห้าโมงนะครับปิดหีบเนาะ ห้าโมงปิดหีบปุ๊บเนี่ยอ่าสักห้าโมงเกินหกโมงไปไหนเอาหีบมาส่งที่อบตแล้วนะครับก็คือ ถึงหกโมงวันติดนะหกโมงไม่แรงวันติดเนี่ยสิบแปดนาฬิกานะครับสิบแปดนาฬิกาวันอาทิตย์ก็คือพ่อค้าแม่ขายถึงจะได้เออจำหน่ายได้เนาะก็คือก็ฝากถึงร้านค้าในพื้นที่ตำบลข่วงเปาหรือในเขตเลือกตั้งของบ้านเฮาตัวก็คือระยะเวลาที่เปิ้นกำหนดไว้เนาะสิบแปดนาฬิกาของวันเสาร์จนถึง สิบแปดนาฬิกาของวันอาทิตย์ก็คืองดจำหน่ายจ่ายแจกหรืองานเลี้ยงสุรา งานเลี้ยงสุราที่มีสุราทุกชนิดนะในเขตเลือกตั้งนะครับผมอันนี้อาจจะทำให้มีโทษนะครับทั้ง จำทั้งปรับเลยนะครับผม ก็ฝากตัวเองนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่ทำมาหากินเนาะ เขาทำมาหากินได้แต่กับกลัวถ้าวางฮื้อจะไปฮื้อมันผิดกฎหมายนะครับเพิ่นงด ก็เขาก็งดเถอะกรรมเนาะมันก็ใช้เวลาเมินเนาะมันก็แค่ อ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงวันหนึ่ง อ่า ก็คือวันวันเดียวบ่ได้เนาะคือแรงหนึ่งแรงของวันเสาร์จนถึงไม่แรงของวันอาทิตย์นะครับผม ก็ฝากตัวเพื่อแบบ เราจะได้ไปรับโทษนะอันนี้ก็คือต้องมาเสียเงินเสียเวลาอย่างนี้นะครับผม ครับก็วันนี้ก็หมดเวลาของ ดีเจประชาธิปไตยแล้วครับ ผมนายวิทยาศรีจำแจ้งก็ขอ ตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับจนถึง กว่าจะมีการเลือกตั้งแล้วนะครับผมก็จะมีคลิปอันนี้ลงมาเรื่อยๆนะในการรณรงค์การเลือกตั้งสมาชิกสภาและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลของเราครับ
สิบเอ็ด มกรา เชิญมาพี่น้องข่วงเปา มาใช้สิทธิ์ของเราอบตบ้านเฮาจะได้พัฒนา วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดมกราแปดนาฬิกาพร้อมกันหรือยัง เลือกนายกสมาชิกอบต เข้ามาพัฒนาข่วงเปา ตรวจเช็คสิทธิ์ของเรามาเลือกตั้งอีกคราวอย่านอนหลับทับสิทธิ์